สวัสดีครับเพื่อนๆรอบนี้เรามาซาวเสียงกันนะครับขอย้ำว่าเราจะซาวเสียงกันว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนนะครับในการซื้อในการขายนะครับหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับอยากไปขายกับโจรใช่ไหมครับที่ปลอมเป็นหน้าตี๋หรือปลอมเป็นหน้าคนอื่นๆนะครับแล้วบอกว่าให้ราคาสูงสุดท้ายเรียกร้องเป็นค่าใบทรงใบเซอร์ใบอะไรก็ไม่รู้ของพวกโจรนะครับเพื่อนๆชอบวิธีที่ไปคุยกับพวกโจรลับๆโดยที่ไม่มีใครเห็นกด1เลยนะครับพิมพ์1มาได้เลยนะครับ2นะครับเพื่อนๆนะครับชอบนะครับเสียค่าเดินทางนะครับชอบแบบเสียค่าเดินทางไปแบบว่าเสียค่ารถค่าเรือค่าเครื่องบินไปนะครับไปให้ร้านค้าเขากดขี่ข่มเหงราคานะครับหมายถึงว่าเราสะสมของกันมาตั้งนานนมนานสะสมของมีค่ามานานเป็น10ปี30ปี50ปีนะครับแล้วเพื่อนๆเอาของไปประเคนให้กับร้านค้าในราคาที่ถูกๆนะครับโดยร้านค้าเขาไม่ได้มีความผิดนะครับเพราะว่าเขาช่วยสงเคราะห์ให้ในราคาที่ไม่เป็นธรรมเพราะเขาต้องไปแสวงหาผลกำไรต่อเนาะ3นะครับเพื่อนๆทุกคนทั้งประเทศไทยนะครับมาเป็นเพื่อนกับตีในไลฟ์สดใช่ไหมแล้วก็เข้ากลุ่มนะครับหาใน Google ก็ได้นะครับรับเฉพาะ60ล้านคนและมาขายให้ได้กำไรเท่าๆกันนะครับโดยที่กำไรที่เพื่อนๆได้ไปแล้วนะครับไม่ต้องมาแบ่งสรรปันส่วนเลยนะครับถึงเวลาแล้วนะครับตีก็จะเริ่มมาซาวเสียงกันแล้วว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนนะครับชอบแบบ1คุยกับโจรครับชอบแบบที่2นะครับไปให้ร้านค้ากดขี่ข่มเหงราคาบางคนเสียค่าเรือบินไปนะครับเสียค่าเครื่องบินเสียค่าเดินทางไปเป็นพันเป็น 2-3 พันเพื่อไปให้ร้านค้าเขาอะครับกดขี่ข่มเหงราคาโดยไม่เป็นธรรมนะครับ3นะครับชอบขายกันแบบตรงไปตรงมาว่าเฮ้ย เขาขายกันเท่าไหร่เราก็ขายกันเท่านั้นนะครับขายให้กับคนจริงๆขายให้กับคนธรรมดาที่ไม่ใช่โจรนะเพื่อนๆพิมพ์มาขออนุญาตซาวเสียงนะครับขออนุญาตก้มอ่านคอมเมนต์เพื่อนๆแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคุยกับโจรที่เรียกค่าเสียหายชอบค่าเรียกค่านู่นค่านี่ค่านั่นนะครับพิมพ์1นะครับ2นะครับชอบเดินทางไปให้ร้านค้ากดขี่ข่มเหงราคานะครับพิมพ์2มาได้เลยนะครับ3นะครับชอบในไลฟ์สดเพราะว่าจะได้ขายในราคาที่ทัดเทียมกันนะครับพิมพ์มานะครับขอความคิดเห็นนะครับว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนกันมากนะครับแต่ส่วนใหญ่นะครับทั้งประเทศไทยเราเนี่ย นิยมมากเลยคือไปคุยกับโจรโจรจะปลอมเป็นหน้าตี๋ก็ได้นะครับจะปลอมเป็นหน้าคนดังคนไหนก็ได้เสร็จแล้วโจรก็จะบอกว่าให้ราคาเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเลยนะครับโอ้ขอบพระคุณมากๆครับคุณ1นะครับพิมพ์3คุณแฮปพิมพ์3มาก็คือบอกตรงๆว่าขายได้จริงนะครับแต่เราขายในราคาที่คนจริงๆซื้อนะครับไม่ใช่ราคาโจรซื้อนะครับไม่ใช่ราคาร้านกดขี่ข่มเหงราคาขอบพระคุณคุณ1มากเลยนะครับคุณ1กับคุณแฮปนะครับบอกว่าขอเป็นวิธีที่3ดีกว่าคือขายให้เท่าๆกันนะครับโดยพอเพื่อนๆได้กำไรแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็ไม่ต้องมาแบ่งตีนะครับเพียงแต่ว่าช่องเนี้ยตีทำมาเพื่อทุกคนในประเทศไทย60ล้านคนเนาะช่องเนี้ยตีทำมาเพื่อเพื่อนๆทั้ง60ล้านคนนะเพื่อนๆเข้ามาใหม่ตีขอถามตรงๆเลยนะครับถามตรงๆ1นะครับเพื่อนๆชอบหรือเปล่าที่ไปคุยกับพวกโจรนะครับที่ว่าปลอมเป็นหน้าตีบ้างนะครับปลอมเป็นหน้าร้านดังบ้างนะครับ ปลอมเป็นหน้าร้านคนดังบ้างนะครับแล้วก็เป็นแบบไปบอกว่าเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านแต่ต้องมีค่าใบสมาคมค่าใบเซอร์ค่าอะไรแบบนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคุยกับโจรและให้โจรหลอกพิมพ์1มาเลยครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับชอบเลยนะครับชอบไปคุยกับโจรแล้วก็ชอบให้โจรหลอกนะครับพิมพ์1มาเลยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆนะครับชอบอีกแบบหนึ่งซึ่งเพื่อนๆไม่ผิดนะครับเพื่อนๆไม่ได้ผิดแต่บางทีเนี่ยร้านค้าเขาเปิดมาเพื่อแสวงหาผลกำไรเนี่ยเพื่อนๆบอกว่าเอ้ยบางทีเพื่อนๆต้องเสียค่ารถไปเป็น 1,000 นะครับไปถึงร้านเขาเลยเนาะเสียค่า รถไฟไปเป็น 2,000 เสียค่าเครื่องบินไปเป็น 3,000 เนี่ยเพื่อเดินทางเอาของที่มีค่าของเพื่อนๆนะครับไปให้ร้านค้าเขากดขี่ข่มเหงราคาได้ตามอัธยาศัยนะครับ ซึ่งร้านไม่ผิดบอกก่อนเลยว่าร้านไม่ผิดเพราะร้านเขาเนี่ย แสวงหาผลกำไรเขาก็ต้องกดราคาเพราะว่าการกดราคาเพื่อนๆก็คือผลกำไรของร้านเขานั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆชอบให้ร้านค้ากดราคาพิมพ์2มาเลยครับถ้าเพื่อนๆนะครับชอบให้ร้านค้ากดราคาเสียค่าเดินทางไปเป็น 1,000 2,000 3,000 เพื่อไปให้ร้านค้าเขาสับโขกราคาได้ตามอัธยาศัยพิมพ์เลข2มาเลยหรือนะครับเพื่อนๆนะครับพร้อมแล้วที่จะมาเป็นเพื่อนตีคนไทยทั้งประเทศไทย60ล้านคนพร้อมแล้วที่จะมาเป็นเพื่อนตีนะครับพิมพ์เลข3ตีจะทำให้เพื่อนๆทุกคนได้กำไรเท่ากันนะครับทำให้ได้กำไรเท่ากันนะครับโดยเป็นธรรมด้วยโดยเป็นธรรมก็คือหมายถึงว่าเวลาเพื่อนๆได้กำไรไปแล้วนะครับเพื่อนๆไม่ต้องมาแบ่งตีนะครับถ้าเพื่อนๆได้กำไรแล้วเพื่อนๆไม่ต้องมาแบ่งอะไรตีทั้งสิ้นเลยนะครับชอบ3พิมพ์3ขอบพระคุณมากครับคุณแม่ใบพลูนะครับชอบแบบ3เนาะกำไรเท่ากันแล้วก็ไม่ต้องมาแบ่งกันนะครับ แบบที่3นะครับ สำคัญมากนะครับเพื่อนๆเรื่องนี้สำคัญมากมีบางคนชอบไปให้ร้านค้ากดขี่ข่มเหงราคาด้วย คุณทองดีนะครับบอกว่าชอบให้ร้านค้ากดขี่ข่มเหงราคาซึ่งไม่ได้ผิดเนาะมาครับทบทวนก่อนจะเริ่มการประมูลกันอย่างเป็นชัดเจนอย่างเป็นทางการเนาะเราขอทบทวนอีกรอบเดียวแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าสู่การประมูลแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่การประมูลกันแล้วนะครับมาครับขออนุญาตทวนก่อนเข้าการประมูลนะติขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่กด3เนาะเดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มเพื่อนๆที่เก็บ กด3มาก่อนเนาะเพื่อนๆที่พิมพ์เลข3เข้ามานะครับขออนุญาตนะครับเพิ่มเพื่อนกันไปก่อนเลยนะครับขออนุญาตติดตามเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับตีขออนุญาตติดตามเพื่อนๆทุกๆท่านที่พิมพ์เลข3กันเข้ามานะครับคุณวิบูลย์นะครับพิมพ์เลข3กันเข้ามานะครับคุณทองดีนะครับพิมพ์เลข3กันเข้ามานะครับคุณวีโวพิมพ์เลข3กันเข้ามานะครับขออนุญาตกดติดตามเนาะมาครับก่อนจะเริ่มไลฟ์ก่อนจะเริ่มในการประมูลสินค้ากันนะครับขออนุญาตทบทวนอีกรอบเดียวแล้วเราจะไปกันแบบเร็วๆเลยนะครับ1นะครับทุกคนนะครับอย่าไปชอบโจรนะข้อที่1คือชอบไปเหลือเกินก็คือไปคุยกับโจรนะครับโจรจะเรียกค่าเสียหายนู่นนี่นั่นบอกว่าต้องมีค่าใบเซอร์ค่าสมาคมค่าใบรับรองนู่นนี่นั่นสุดท้ายโจรเขาจะปลอมเป็นหน้าตี๋ก็ได้หน้าใครก็ได้เนาะแล้วบอกว่าเฮ้ยขอบพระคุณครับรูปหัวใจเพื่อนๆส่งหัวใจมาให้ครับขอบพระคุณมากๆครับ แล้วก็ยังไงล่ะเขาบอกว่ายังไงนะ เขาบอกให้โจรจะบอกให้ราคาดีแต่พาเพื่อนๆไปคุยแชท2คนหรือ inbox ทักแชทเนี่ยโจรมันจะทำงั้นเลยจะพาเพื่อนๆไป inbox พาเพื่อนๆไปทักแชทนะครับข้อที่1เนาะโจรจะพาไปอย่างนั้นแล้วเพื่อนๆก็ชอบเหลือเกินเพราะว่าโจรเขาบอกว่านะครับให้ราคาดี โจรจะบอกว่าให้ราคาดีนะครับขอบพระคุณมากครับเพื่อนๆที่กดติดตามครับขอบพระคุณมากๆที่เพื่อนๆกดติดตามนะครับ โอเคครับต่อกันไปเลยนะครับ2นะครับวิธีที่2นะครับวิธีแรกไม่อยากให้เพื่อนๆไปนะไปกดขี่ข่มเหงราคาเดี๋ยววิธีแรกคือกับโจรโจรหลอกว่าให้ราคาดี โจรบอกให้ราคาดีแล้วเราไปโอนเงินให้โจรโจรมันจะบล็อกพวกเรานะครับวิธีที่1อย่าไปทางนั้นนะครับวิธีที่1อย่าไปทางนั้นเนาะส่วนวิธีที่2นะครับเสียค่าเดินทางไปถึงร้านค้าเขาเลยเนาะเสียค่ารถเสียค่าน้ำมันเสียค่ารถไฟเสียค่าเครื่องบินบางคนเสียเงิน 3,000 เพื่อไปถึงร้านเขาเลยพอไปถึงร้านค้าเขาก็แน่นอนสิครับร้านค้าเขาก็เป็นคนดีเนาะกดขี่ข่มเหงราคาไปเพื่อเอากำไรนะครับร้านค้าเขาก็จะกดขี่ข่มเหงเพราะการกดขี่ข่มเหงราคาเพื่อนๆนั่นก็คือผลกำไรของเขาอย่างหนึ่งเลยนะครับและก็สุดท้ายเลยก็คือมาเป็นเพื่อนตีในไลฟ์สดและทุกคนเนี่ยตีก็ยกช่องนี้ให้กันเพื่อนๆอ่ะยกให้เลยเพื่อนๆก็แค่ขายกันให้ถูกๆนะครับแล้วก็จะขายออกนะครับมาครับเริ่มต้นกันได้แล้วนะครับถึงเวลาแล้วที่เราจะเริ่มต้นการขายกันเพื่อนๆที่มีแบงค์ตีจะไม่ขายเองวันนี้ตีจะไม่มาช่วยขายของตัวเองไม่มาช่วยขายของป้าแดงนะครับแต่จะขายของให้กับเพื่อนๆทั้งประเทศไทยเนาะแต่พร้อมแล้วเนี่ยเพื่อนๆเคาะจอเคาะใจกันเยอะๆเพื่อดึงดูดลูกค้าให้เข้ามาในไลฟ์เยอะพอลูกค้าเข้ามาในไลฟ์เยอะเนี่ยก็จะเกิดแรงซื้อแรงขายหรือแบบว่าแรงยังไงเนาะสนับสนุนกันเข้ามาเยอะนะครับเดี๋ยวขออนุญาตรับสายหนึ่งสายเนาะฮัลโหลน้องว่าไง
ให้พี่นางเพิ่มยัง50 บาท
ยัง โอเคโอเคได้เดี๋ยว
ทำ
ต่อเลย
เอาเราทำอะไร
ไลฟ์สดอยู่ ไลฟ์สดอยู่โอเค
เอา
โอเคโอเคแค่นี้ก่อนนะ
โอเค
จ้ะ มากันเลยครับด่วนได้ด่วนนะครับเพื่อนๆที่มีแบงค์10 บาทแบบนี้อยากขายเท่าไหร่เปิดราคากันมาอย่าขายแพงเนาะราคาที่ขายออกก็คือเป็นราคาที่เพื่อนๆซื้อได้นะครับเป็นราคาที่เพื่อนๆซื้อได้ก็คือเพื่อนๆคิดว่าถ้าเพื่อนๆไปเจอแบงค์10 บาทสภาพผ่านใช้แล้วเนี่ยตามตลาดนัดเพื่อนๆกล้าซื้อที่เท่าไหร่นะครับราคาที่ขายออกก็คือจะไม่เกินนั้นแน่นอนราคาที่ขายออกก็จะเป็นราคาที่ไม่เกินที่เพื่อนๆซื้อได้นะครับมีเพื่อนๆนะครับชื่อคุณธานีนะคุณธานีบอกว่าถ้า300 บาทเนี่ยผมซื้อใช่ไหมอ่านก่อนผมมีเหรียญอ๋อพระราชินีขายแค่300ก็ถือว่าไม่แพงนะมีเหรียญพระราชินีปล่อย300ก็ไม่น่าจะแพงนะครับแต่ราคาเหรียญพระราชินีเนาะถ้าใครปล่อยแค่100เดียวจะขายง่ายมากๆเลยนะครับถ้าเพื่อนๆขายแค่100เดียวจะปล่อยเร็วนะครับใบละกี่บาทอยู่ที่เพื่อนๆจะขายเราจะไม่บังคับราคาซื้อกับราคาขายเนาะแต่ราคาที่เพื่อนๆกล้าซื้อครับเพื่อนๆลองนึกดูว่าถ้าเพื่อนๆเข้าตลาดนัดนะครับถ้าเพื่อนๆไปเข้าตลาดนัดแล้วมีคนวางแผงวางใบเนี้ยขายเนี่ยเพื่อนๆกล้าซื้อที่เท่าไหร่นะครับถ้าบางคนบอกว่าเฮ้ยถ้า100ฉันซื้อนั่นคือราคาที่ขายออกก็คือ100เดียวนะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับตอนนี้ไลฟ์นี้ไม่ได้มาขายของตัวเองแน่นอนแล้วก็ไลฟ์นี้ไม่ได้มาช่วยป้าแดงขายด้วยนะครับเพราะบางทีลูกค้าก็เอาของมาให้ช่วยปล่อยแต่ก็ไม่ขายเพราะว่าถ้าให้ร้านค้าขายขายให้ร้านค้าจะไม่ได้ราคาก็เลยป้าแดงก็เลยฝากให้ตีมาช่วยปล่อยในไลฟ์สดนะครับเพื่อนๆ100ก็ได้ครับนี่ครับเห็นไหมครับตอนนี้นะครับเพื่อนๆนะครับบอกว่าปล่อยเหรียญนะครับ พระราชินีเพียง100เดียวเท่านั้นเองนะครับ เพื่อนๆที่อยากได้เหรียญราชินีนะครับ เพิ่มคุณธานีไว้ก่อนเลยนะครับ100เดียวคือเป็นราคาที่สมควรนะครับ แล้วมันเป็นราคาที่แบบว่าชาวบ้านน่ะก็สามารถซื้อได้เนาะใครอยากได้เหรียญราชินีนะครับเก้ามวยผมนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ สามารถนะครับติดต่อนะครับ เพิ่มคุณธานีไปเพื่อขอดูสินค้าได้เลยนะครับ คุณชโมไทยเนาะ ตอนนี้ตีสนับสนุนว่าถ้าเกิดใครขายแค่100เดียวน่าจะขายดีนะครับ ใครมีแบงค์แบบนี้ครับขายที่100ใครจะยอมขายบ้างนะครับ เดี๋ยวตีจะได้ปักหมุดให้กับเพื่อนๆเนาะเป็นราคาที่แบบว่าชาวบ้านก็กล้าซื้อไง ถ้า100เดียวนะใบละ100เดียวเนี่ยมันก็จะเป็นราคาที่แบบใครๆก็กล้าซื้อนะครับ แต่ถ้าเกิน100ไปก็ต้องโชว์ความเด่นว่าเฮ้ย ต้องโชว์ความเด็ดว่าเฮ้ยของเราเลขตองของเราไม่ผ่านใช้ของเราอะไรแบบนี้ครับแต่ถ้าราคาที่100อ่ะเป็นโอกาสที่แบบเป็นไปได้นะครับที่แบบว่าลูกค้าสนใจนะครับตอนนี้ใครอยากจะขายแบงค์10บาทผ่านใช้ใบละ100พิมพ์มาเลยครับว่าขาย ใครอยากจะขายแบงค์10บาทที่แบบว่า ผ่านใช้แล้วอ่ะ ขายที่100เดียวมีใครขายไหม ใครขายพิมพ์มาหน่อยเดี๋ยวติจะได้นะครับปักหมุดให้ว่ามีเพื่อนๆท่านไหนขายกันบ้างเนาะโดยไลฟ์นี้ติจะไม่ได้มาขายของตัวเองนะครับไลฟ์นี้ติจะไม่ได้มาขายของตัวเองแล้วก็ไม่ได้มาช่วยขายของให้ป้าแดงด้วยนะ โอเคครับตอนนี้100เดียวก็ยังไม่มีคนขายเลยจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆในไลฟ์นี้นะ100เดียวไม่มีคนขายนะครับสำหรับแบงค์10บาทผ่านใช้เนาะเอาเป็นว่านะครับติขายไม่อยากขายอ่ะติก็ไม่อยากขายนะ ติก็ไม่อยากขายครับเพราะว่าเดี๋ยวพูดแล้วว่าเราจะไม่ขายในไลฟ์นะครับเอาว่า ในไลฟ์ติไม่ขายเพราะพูดแล้วว่าไม่ขายก็คือไม่ขายเนาะเอาเป็นว่านะครับในไลฟ์นี้นะครับ100ก็ยังไม่มีใครยอมปล่อย นะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไลฟ์หน้าก็จะเอาของตัวเองมาขายด้วยเอาของป้าแดงมาขายด้วยนะครับเพราะ100จะเป็นราคาที่ติขายได้เกือบทุกวันเลยนะครับ100บาทต่อใบนะเป็นราคาที่ติขายได้เกือบทุกวันเลยถ้าเพื่อนๆขายได้100ไม่ต้องมาแบ่งตีกำไรใส่กระเป๋าตัวเองไปได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆขายได้ใบละ100นะกำไรใส่กระเป๋าตัวเองไปได้เลยไม่ต้องแบ่งตีเนาะใครจะยอมขายบ้างใบละ100เพราะไรนี่ติพูดแล้วว่าติไม่ขาย นะครับ โอเคครับคุณหลินหลินนะครับบอกว่าขายนะครับใบละ100บาทถ้าเกิดใครอยากซื้อเนาะคุณหลินหลินไม่ต้องมาแบ่งตีนะครับกำไรเก็บใส่กระเป๋าตัวเองไปได้เลยนะครับคุณหลินหลินบอกว่าคุณหลินหลินนะครับมีของนะครับต้องการขายใบละ100บาทนะครับ คุณหลินหลินมีของต้องการขายใบละ100ใครอยากได้นะครับใบละ100เดียวสามารถติดต่อคุณหลินหลินนะครับซึ่งตอนนี้ปักหมุดให้ในตะกร้าแล้วนะครับตอนนี้ปักหมุดให้ในตะกร้าแล้วถ้าเกิดใครอยากเห็นว่าใบละ100เป็นยังไงนะครับสามารถเพิ่มคุณหลินหลินนะไปเป็นเพื่อนได้เลยแล้วก็ขอดูนะครับแล้วก็ตกลงกันเองได้เลยนะครับกำไรไม่ต้องมาแบ่งกันนะครับกำไรก็ใส่กระเป๋าตัวเองไปได้เลยนะครับส่วนไลฟ์หน้านะเดี๋ยวค่อยเอาของติมาบ้างนะครับ เหรียญ5หลังคุดขายแค่100เดียวครับนี่ครับ นี่ครับนี่มีเพื่อนๆบอกว่ามีเหรียญ5บาทพญาครุฑนะครับปล่อยเพียง100บาทเท่านั้น ถ้าใครอยากได้เหรียญ5บาทพญาครุฑนะครับใครอยากได้เหรียญ5บาทพญาครุฑเนาะก็สามารถติดต่อคุณธานีไปได้เลยคุณธานีนะครับปล่อยอยู่ที่นะครับ100เดียวเป็นราคาที่ไม่ได้แรงมากนะครับเหรียญ5บาทพญาครุฑก็หายากอยู่ไส้ทองแดงด้วยเหรียญ5บาทพญาครุฑไส้ทองแดงก็เป็นอะไรที่หายากอยู่เนาะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดใครสนใจแล้วนะครับสามารถเพิ่มคุณธานีไปเป็นเพื่อนได้เลยนะเพิ่มคุณธานีนะครับที่ปักหมุดอยู่ตอนนี้ไปเป็นเพื่อนได้เลยอ่ะโอเค เพราะไลน์นี้นะครับไม่ก็มีคนขายแล้วนะใบละ100ก็ยินดีด้วยแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากได้เนาะ เหรียญพญาครุฑ100เดียวไม่แพงครับเหรียญ5บาท100เดียวสามารถนะครับเพิ่มคุณธานีไปได้เลยนะครับสำหรับไลน์นี้นะครับซาวเสียงแต่เพียงเท่านี้ก็ขอบพระคุณมากๆที่เพื่อนๆชอบการมาเป็นเพื่อนกันแล้วก็การมาขายให้ได้กำไรนะครับเท่ากันนะครับผม อยากขายไม่แพงดีมากครับถ้าขายไม่แพงอ่ะทุกคนก็เป็นเพื่อนกันได้ทุกคนก็สามารถซื้อกันได้นะครับทุกคนสามารถเป็นเพื่อนกันได้แล้วทุกคนสามารถซื้อกันได้นะครับแต่ถ้าพวกคุณขายแพงก็จะไปเจอโจรหลอกนะครับถ้าไปขายประเคนให้กับร้านค้าร้านค้าก็จะต้องกดราคาเพื่อไปฟันกำไรต่อนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับฝากเพื่อนๆทุกคนกดติดตามติไว้นะครับแล้วเดี๋ยวจะมีอะไรดีๆแบบนี้มากันเรื่อยๆนะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณนะครับเป็นรอบซาวเสียงก็ก่อนลงไลฟ์อย่างที่บอก1อย่าไปทักกับโจรโจรจะบอกให้ราคาดีแต่หลอกเอาตังค์นะครับ2อย่าเสียค่าเดินทางไปถึงร้านค้าให้ร้านค้าเขากดขี่ข่มเหงราคาเพราะเขาต้องกดเพื่อว่าไอ้ส่วนต่างตรงนั้นแหละครับเขาจะได้ไปทำกำไรนะครับมาขายกันในไลฟ์ในราคาที่เท่ากันนะครับขายเท่ากันเนาะกำไรไม่ต้องมาแบ่งกันนะครับแต่ให้มาเป็นเพื่อนกันนะครับขอบพระคุณเพื่อนๆมากๆครับขอบพระคุณดอกกุหลาบงามๆนะครับจากพี่เงาะป่านะครับสาไกนะยินดีครับพี่ <laughs> ขอบพระคุณมากๆครับเหรียญพญาครุฑ2517พี่แมนปล่อย100เดียวพอนะปล่อย100เดียวขายออกนะเดี๋ยวขอปักหมุดให้กับคุณแมนก่อนนะคุณแมนครับใครอยากได้เหรียญพญาครุฑ2517นะครับสามารถซื้อคุณแมนได้นะครับคุณแมนปล่อยเพียงเหรียญละ100เดียวนะครับเหรียญราคา100เดียวจะเป็นไปต่อกันได้ก็คือคนซื้อก็สามารถกลับไปยังไงนะครับขอบพระคุณครับคุณเงาะป่าครับสากายครับขอบพระคุณมากครับ ทุกคนนะครับเป็นเพื่อนกันได้ในไลน์ตีนะครับช่องตีเปิดมาเพื่อเพื่อนๆทุกคนทุกคนเป็นเจ้าของช่องพร้อมๆกันเพียงแต่เราขายกันให้ถูกๆนะครับมันเป็นไปได้ก็อย่างที่บอกหนึ่งอย่าไปทักกับโจรโจรจะปลอมเป็นหน้าตีก็อย่าไปเชื่อนะครับโจรจะปลอมเป็นหน้าตีหน้าคนดังก็อย่าไปเชื่อนะครับโจรจะหลอกให้เพื่อนๆเสียเงินนะครับแล้วก็บล็อกเพื่อนๆไปนะครับสองอย่าไปถึงร้านค้าให้เสียค่าน้ำมันรถอย่าเสียค่าอะไรนะรถไฟอย่าเสียค่าเครื่องบินนะครับไปให้ร้านค้ากดขี่ข่มเหงราคาซึ่งร้านค้าเขาไม่ได้ผิดนะครับเพราะเขาต้องกดเราเพื่อเอากำไรตรงที่กดเนี่ยไปเป็นกำไรของเขานะครับแต่ถ้ามาเป็นเพื่อนตีทั้งประเทศไทยเป็นเพื่อนตีเนาะตีทำให้เพื่อนๆทุกคนกำไรเท่าตีเลย เพราะฉะนั้น2517ใครอยากขายให้ก็ติดต่อคนอยากซื้อคุณแมน100เดียวครับคุณแมนขาย100เดียวนะครับคุณธานีก็ขายแค่100เดียวนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับรายนี้ก็ขอบพระคุณมากๆครับขอบพระคุณเพื่อนๆที่ขายถูกด้วยนะเพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆขายแพงก็จะไปต่อกันไม่ได้นะครับแต่ตีดีใจที่เพื่อนๆก็ขายแค่100เดียว คุณแมนก็ขายแค่100เดียวนะครับ คนซื้อก็เป็นคนเหมือนกันนะครับ เขาก็จะซื้อกันได้ ขอบพระคุณมากๆครับ ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าค่อยเอาอะไรนะของป้าแดงมาช่วยขาย เพราะป้าแดงมาฝากไว้เป็นกระป๋องเลย ของป้าแดงให้ตีช่วยขายในไลฟ์สดเนาะ เดี๋ยวรอบหน้าเอาของป้าแดงมาช่วยปล่อยกันนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ คุณกระเป๋าใช่ครับเสียใบรับรองให้กับพวกโจรใช่ครับอย่าไปเสียนะครับ เพราะพวกโจรจะหลอกไงครับ หลอกด้วยตัวนี้แหละ เพราะฉะนั้นมาเป็นเพื่อนตีนะครับ กดติดตามกันไว้นะครับ เพื่อนๆขอบพระคุณมากครับ เดี๋ยวรอบหน้าเอาของป้าแดงมาช่วยปล่อยนะครับ ป้าแดงฝากไว้1กระป๋องใหญ่เลยนะครับ